เอาจนได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย คล้ายๆตึงๆเว้ย เฮ้ยอันนี้เฮ้ยเอา เอา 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 มีลุ้นครับมีลุ้น
งัดวิวเว้นอยู่
<laughs> โอ้ย มา มาเอ้ย อี บ่ต้องออกเลยเบรกครับมึงบ่ต้องออกเลย ไม่ให้ออก มาครับผม เอส โอ้น้ำก็ชาเรบจนมากครับผม
เข้าไปหำเมื่อคืนนี่
ใบหำใบหำใบหำเจ้าของ เอส เอ มา เอาโมเมนต์มันก่อด่างบ่ มาแล้วขาวมาแล้ว โอ้
กลางโต เอา รุดเลยนะ
เอสจานลงเด้อ นี่
โอ้
นี่ครับไม่กินผมเกี่ยวครับผมของแท้ครับ โอเคครับผม